Welcome to Arena of Valor. Get ready.
ไม่แล้วมึงอ่ะไม่มึงไปกับส้นตีนไม่กูล้มมึงขาออกไป ไม่
Prepare to engage.
แล้วใครยืนกลางกูถามมาได้ที่ยืนกลางหรอ เออเรื่องของมึงแล้วกันไอ้เหี้ย
Dramatic assassination.
จะเอาตัวเหี้ยเรื่องของพวกมึงอ่ะ ขอให้สบายใจแล้วกันไอ้เหี้ยเรียกตัวมาแม่งไม่ดูหีดูแตกเลยไอ้เหี้ย ไม่มึงให้กูรวมมันก็ดีอยู่แล้วเว้ย ทำไมมึงชอบแปลกประหลาดที่เลนของคนอื่นเขาวะไอ้เหี้ยมึงอยากขายออกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พิษ
First blood.
ไอ้พิษ มาดิ
Taste the blood.
An enemy has been defeated.
ครับ
You have defeated an enemy.
เกมนี้มีทางที่เล่นดีก็อย่างนี้แหละ อย่ามาอ้างไอ้ควายปิงพ่อ พ่ออ้าง เอ้ยเนี่ย มาฟ้า ไอ้เฮียดวงโดนลมกูไปไหนอะ ลมถอยเลยถอยเลยอย่าหิวอย่าหิวถอยเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เย้เป็นไง
An enemy has been defeated.
อะ solo queue พ่อมึง
Take me
ใจเย็นๆน้อง ทำไมกูต้องมาแบกควายว่าเกมเนี่ย แบกส้นตีนแบกไอ้ควายเดี๋ยวมันก็รู้หรอกไม่กลับให้เหี้ย มาให้น้องนี่เป็นไง
An enemy has been defeated.
แวนเนี่ยอันเนี้ยของจริงไอ้เนี่ย solo queue จริง ไอ้เหี้ยอย่างเอาอ่ะ
I hear the voice.
กูสับ เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บไอ้ตาเจ็บ ไอ้เหี้ยอีลูเมียมึงเล่นเป็นใหม่แล้วนะมึงมาแทงให้กูดิ เอาไม่วันนี้กูเล่นทำไมกูเจอแต่อะไรเจอแต่ทีมพิการเนี่ยแต่ไอ้เหี้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอาไว้เซนก้ามันโลมเอาอะไรอย่างเงี้ย มันดีอยู่แหละ ไม่เพิ่มแล้วก็ตีเลยแต้ม ไปมาเมดมึงก็รอคลิปกูรอในอีดอกนี่ อีสัตว์ เหี้ยเล่นแม่งเล่นเป็นเมดเลยเนาะ
An ally has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว เอ้าโลไม่ไปช่วยอ่ะไม่
This way.
กูเมดไงพ่อมึงอ่ะ ไม่มึงโลครับ
Ultimate is not ready.
แตก เอ้ยยกมา
Ultimate.
กูไหวกูไหวเพื่อน
Double kill.
เป็นไงเมดดูไหม เป็นไงเมดดูหน่อยเมด ดูหน่อยเนาะชอบให้
An ally has been defeated.
กูเจอเนี่ยเฮียอะไรก็ไม่รู้เจอสาวประเภทสามใหม่เฮีย ประเภทสามตัดทิ้งไปเลยเขาบอกว่าห้ามบูลลี่อ่ะหยุดบูลลี่อะไรไม่รู้ มึงก็มาดิมึงเดินออกมาดิเมดโอ้ ไอ้เฮียอยู่ในป้อมกูนึกว่าแม่งหลุดไอ้สัตว์งงเฉย นี่เพื่อนสวยเลยนี่เป็นไงอ่ะไอ้เฮียแวนไม่ชอบ เมดกูไม่ทำอะไรจริงๆเลยว่ะเฮ้ยมึงลมจริงว่าเพื่อนนี่ช่วยกูหน่อยเพื่อน ไป ช่วยกูหน่อยเพื่อนสวยสวยขอบคุณขอบคุณ กูไม่ขอบคุณครับให้มึงหรอก มึงเล่นโง่ไม่ใช่นะไม่ได้ด่า จะ50แล้วดูเมทไอ้แค่ปากกูโคตรแปลกอะอย่าไปโดนชัดดาวป่ากูขอเลยอะกูขอให้ปากกูไม่โดนชัดดาวอะไอ้เหี้ยกูดีใจเลยอะ พูดแล้วแม่งไปโดน เดี๋ยวรอลูกก็จะป่าแล้ว
Ultimate is not ready.
มาดิน้อง อะไรครับกูขอเกมคุยกับเพื่อนมึงไงอย่ามาปัญญาอ่อนไปเพื่อน
An enemy has been defeated.
มึงอยู่กลางของมึงไปเถอะอยู่กลางมึงแม่น่ะแม่มึงแม่มึงโลมอ่ะแทนที่มึงจะมาไม่มึงทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไปกันต้องไปมา
Ultimate is not ready.
ไอ้เหี้ยให้กูโลมมันก็จบแล้ว ให้มึงว่ามันยุ่งยากหรือมันยุ่งง่ายวะไอ้เหี้ยคนไทยเราอ่ะอ่อนด้วย นี่เราต้องเอาไอ้เหี้ยเอาซาคีมาแบบยิงมิดเลน
Is not ready.
มาดิมาดิ เดี๋ยวกูเปิดให้
Is not ready.
รอเลยมึงรอดักเลย จะตายจะตายเล่นได้นะเว้ย จะถูกมาดิใจมึงสู้ป่ะจะถูก กูมีปิดป้อมมาดิ
Dominating.
The hive smiles.
เออยืนเป็นคลิปแบบ เมดแทงหน่อยเมดแทงหน่อยดิ เอาเมดแม่งไม่กดล้างอ่ะเอา
Team has destroyed
แทงภาษาเฮียอะไรเนี่ยน้อง
Legendary!
นี่เอลสูกูโดนละ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเกมนี้ชนะจริงดิ
An ally has been defeated.
เอ้าไอ้เฮียเมดตายห่าแล้วนี่ เออโลแม่งไม่อยู่ไงโลแม่งโง่ไอ้สัส
Shut down.
I've no
ขอดีๆแล้วกันใคร ว่าเขาทำเกมให้ได้อะแล้วเล่นป่าเป็นอะเนี่ยเล่นป่าเป็นก็อย่างนี้แหละเราทำอะไรก็ง่าย
Excelsior.
มากลางหน่อย
I'm coming to help.
มากลางหน่อยเมดมาหน่อย
Is not ready.
Something delicious this way comes.
ไอ้เหี้ยเอลสูกู 1-3อ่ะ
An ally has been defeated.
เออนั่นน่ะไปบนยาวเลย
Your team has destroyed a tower.
ยาวสวยอยู่สวย อยู่ ใจมึงสู้เปล่าเมดไอ้เหี้ยเมดกูแม่งไม่ไปบนวะ
You have defeated an enemy.
น้องซุย
Take me to my prey.
มาเลยกูตีมึงเลยแหละไม่ตีใครหรอกมาเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
มันยิงไปแล้วโดนครับ กำลังเพื่อนกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย go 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 enemy enemy help me help me เฮียอะไรปัญญาอ่อนเอาหน่อยดิไอ้ตัด
Enemy onslaught.
เจ็บสองอ่ะ แม่มึงไม่เอา skill ต่ออีลูเมียโอ้โหมึงไม่ต้องเอามาเล่นในควายเอามาเล่นหาพ่อมึงอะ
Go.
เอาหมาไม่มีประโยชน์คุยอะไรเฮียเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวกับป่า
Take flight.
ภูมิใจอยู่เลยเฮียมีทีมแบบเนี้ยกูขอยอมตายด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ต้องปิดหรอกมึงไปกับส้นตีนอ่ะกูคอเกมไปควาย กูไปอยู่
You have defeated an enemy.
ไอ้เฮียแม่ง
Ultimate is not ready. Retreat.
ถอยมาเพื่อนไม่เอากูไม่บวกหรอก ให้เมดอะเมดแม่งใจกล้าเอ้ยมาเอาคองดีกว่าค่อยทำไม่ได้เว็บอะ แทงอยู่ผมแทงอยู่ ถ้ามันรู้ว่ามันจะยกอะต่อยผมเลยนะ
Ultimate is ready.
เอามันเก็บสติ๊กไอ้มันเก็บ stack จากไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ
Absolutely thrilling.
ล่วงหายมาเลยแล้วผมเปิดเข้าอ่อนง่ายไม่ก็เมดอ่ะ อีเมดกูมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Not ready.
ไอ้มึงเชื่อป่ะถ้าอีลูเมียตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงมันคงเล่นยากอย่างนี้เว้ย นี่ ถอยมาเพื่อน
Ultimate.
เพื่อนกูตายอีเมดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Shut down.
โอ้
Enemy bloodbath.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแวนกูมาแล้ว
Enemy ultimate.
Let the dance begin.
Enemy dominating. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Go forth. Crash!
Ultimate is not ready.
Shut down.
Take flight! Crash!
An enemy has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
แล้วทีมกู ไอ้ให้ดวงแตกไอ้เหี้ยเมจกูมันเล่นเป็นแบบยังไงมันลมก็โง่ไง
Ultimate is not ready.
เอาชู
Let's make this quick.
Ultimate is not ready.
เนี่ยเอามาดำเหี้ยอิลูเมียไม่ต้องเอามาเสลยเล่นไอ้ควายมึงอยากดังใน TikTok ใน TikTok วะ ไม่ได้มึงอยากดังในเว็บพรทับปะล่ะเหี้ยกูแบบ โปรโมทให้ฝรั่งเขาเย็ดตูดอะ
Is not ready.
มึงถามเอลซูดิ เอลซูยังชอบเลย มึงถามป้ากูแหละ ถอยเลยเพื่อนถอย ไหวอยู่ใจกูสู้ตอนนั้น
Ultimate is not ready.
Enemy legendary.
The Drake is ready.
อย่าแวนแม่งโคตรแรง
Enemy legendary.
Retreat!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แม่สมมติถ้ากูมีล้างอ่ะมึงจะปะกูได้สัส
An ally has been defeated.
เย้อิลูเมียผมได้หนึ่งช่ำอ่ะดูแน่
The great dragon has been summoned!
กูเบื่อแม่งวะ ออกอะไรวะ ทาชิต้องออกอะไรอ่ะอ๋อกูรู้แล้ว
The cocoon bursts.
ไอ้เหี้ยดวงโคตรแบกอ่ะ ไกอาแม่ง
Go forth. Swarm.
สวยเพื่อนล็อกคิวอะรู้แล้วแต่ว่าออกคอสเคก่อนนะ ขอคอสเคก่อนนะ ขอมันสโลว์ให้มันฆ่าได้ง่ายแล้วค่อยออกล็อกคิวล็อกคิวรู้แล้ว แน่ทีมผมมันโง่เว้ยเอาจริงๆนะถ้า damage มันเอา ไม่หรอกไอ้เหี้ยมึงออกของ damage ไปเลยเว้ยเฮียมึงไม่ต้องจำเป็นที่ออก item เหลืองอะเอลสูกูโดนปิดแล้ว
Enemy legendary.
เอาหน่อยใจกูสู้ไว้เพื่อนใจสู้ใจสู้ปะล่ะนี่ไงใจสู้ ใจสู้ทำที่อะไรก็สบาย
An enemy has been defeated.
ถอยสัตว์ไอ้สัตว์ปิดป้อมแล้วกูปิดป้อม
Double kill.
ปิดป้อมมาดิ
Enemy legendary.
ใจแม่งสู้อ่ะมาดิสัตว์ ถอยถอยได้บ้านแหละ
An ally has been defeated.
คุ้มคุ้มไม่ใช่ถอยเลย เอ้ยปล่อยอีเมจไปรอดิเอ้าหนีเพื่อน หาพ่อมึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยคุ้มเว้ยได้บาแหลกอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้จังหวะเมื่อกี้นะด้วงไม่น่าเข้าไปเลยเฮียเอ้าโดนยิงอ่ะ
Enemy legendary.
เอลสูกูแบกสุดแล้วเอลสูกูอะโคตรแบกอ่ะ ไอ้สุดท้ายกลางก็แตกแล้วแค่ที เอ้ยเอาจริงๆนะพวกมึง
Your tower has been destroyed.
อ๋อแล้วไปตีบ้านหลอยบ้านมันได้ด้วยกูมีปิดป้อมอยู่ เอาไหม ส่วนใจว่าเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ให้เมดไปล่อไปอยู่บนคนเดียวแล้วให้ทีมเราไปตุ๋ยบ้านอ่ะ มึงว่าได้ปะ เฮ้ยได้นะเว้ยกูมีปิดป้อมมึงกลัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่มึงก็รอมันเนี่ยเชื่อกูมันจะเอาคองเว้ย เสียงไปแล้ววะไม่มึงปรับไม่นะมึงเนี่ยปักแถบไปตรงเนี้ย แม่งให้เมดไปเลยล่องตีแตกเว้ยเอากูพูดจริงนะ ใครที่สองอะกลัวแล้ว
Kratos has fallen into the abyss.
An ally has been defeated.
Hold them off. I'll take the towers.
An enemy has been defeated.
Keep an eye on
สวยเพื่อนทำเว็บสวยไอ้เหี้ย เอาคองเปล่าเอาคองเอาคองหน่อย
Enemy tower.
รีเฟกต้องไวเพื่อนสมองต้องไว
Abyssal Dragon Kratos has been defeated.
ถอยเลย ถอยเลยนะคะถอยเลย ถ้าแพ้อีลูเมียเพราะอีลูเมีย ทำให้ทีมแตกแยก
You have defeated an enemy.
เย้นะเอาอ่ะ เฮีย ดวงกูมากสุดจริง สุดไปไหม
An enemy has been defeated.
เอ้ยจบเลยได้เนี่ยมึงมาดิมาฝืนดิ กูมีปิดป้อมอยู่เพื่อนใจสู้เปล่าใครนี่แหละถามว่าใจสู้หรือเปล่า อัน มาเดี๋ยว ระวังเพนนะกูกลัวเพนตบมึงอ่ะไม่ได้ทุกตัวตัวอ่ะ
I hear the voice
Your team has destroyed a tower.
ตายตาย กูปิดป้อมอยู่กูปิดป้อมอยู่ สวยจบ ไอ้เหี้ยโคตรแบกอ่ะหมายถึงทีมนะด้วงอ่ะแบก
Victory!
อีลูเมียเอ้ยมึงรายงานแม่งเนี่ย เห็นหน้าแล้วกูเกลียดแม่ง ต้องตีน กูไม่ได้จับตัวเมนกูเฉยเลยไอ้ควายแล้วกูจับตัวเมนกูแม่งแบบร้องไห้อะ ร้องไห้หาพ่อมึงอะ <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นมากี่ตาว่าบวกให้หาพ่อมึงอะบวกแค่นั้นบวกเป็นพันนี่ไอ้สารแน่จริงอะ